ผมชื่อออย จบปริญญาตรีมาได้สองปีเต็มๆ แต่ชีวิตก็ยังเคว้งคว้าง หางานที่ใช่ไม่ได้สักที จนกระทั่งตัดสินใจสมัครมาเป็นรปภเฝ้าร้านทองในตัวอำเภอสุพรรณบุรี ที่นี่แหละครับ ชีวิตผมก็ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ผมย้ายมาอยู่บ้านสวนของคุณปู่ที่ล่วงลับไปแล้ว มันอยู่ชานเมือง เงียบสงบดี ร้านทองที่ผมทำงาน เป็นของเตี่ยกับคุณหนูของร้าน ซึ่งก็คือคุณหนูหมวยนั่นเอง คุณหนูเพิ่งเรียนจบมหาวิทยาลัยมาได้สองปีเท่าๆกับผมเลยครับ เตี่ยคุณหนูเป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยว เลี้ยงคุณหนูมาเกือบสิบปีแล้ว และท่านก็ค่อนข้างจะเคร่งครัดเรื่องการเรียนและคู่ครองของคุณหนูเป็นอย่างมาก วันแรกที่ผมก้าวเข้าไปในร้าน บรรยากาศค่อนข้างตึงเครียดนิดหน่อย เพราะเตี่ยค่อนข้างเป็นคนตึงๆ แต่ท่านก็อายุมากแล้ว เลยให้คุณหนูมาช่วยดูแลร้าน ผมเดินเข้าไปอย่างมั่นใจ พร้อมชุดรปภใหม่เอี่ยม สวัสดีครับ ผมเป็นรปภที่มาประจำที่ร้านครับ ผมกล่าวอย่างสุภาพ คุณหนูหมวยเงยหน้าขึ้นมอง แล้วตอบด้วยรอยยิ้มอ่อนโยน ทราบแล้วค่ะ ยังไงก็ฝากดูแลความปลอดภัยด้วยนะคะ ได้ครับคุณหนู ผมจะดูแลให้ดีที่สุดครับ ผมตอบกลับอย่างเข้มแข็ง ครั้งแรกที่ได้เจอคุณหนู เธอช่างสง่างามเหลือเกินครับ แต่งชุดสวย ผิวขาวเนียนผ่อง น่ารักมากๆ บางวันผมนั่งมองเธออย่างเพลิน เหมือนใจผมมันหลุดลอยไปอยู่ที่ตัวเธอเลยครับ วันไหนที่ลูกค้าเยอะๆ คุณหนูจะยุ่งจนแทบไม่ได้หยุดพักเลยครับ พอช่วงที่คนเริ่มน้อยลง ผมจึงเอ่ยปากทักทายด้วยความเป็นห่วง คุณหนูทานข้าวก่อนนะครับ เห็นยืนมาทั้งวันเลย คุณหนูหันมายิ้ม จ้า ขอบใจมากนะจ๊ะที่ห่วง แล้วเธอก็เดินไปทานข้าวหลังร้าน ผมยิ้มตาม ชีวิตผมก็วนเวียนอยู่กับการเฝ้าร้านทองอย่างนี้ทุกวัน แต่เราก็เริ่มคุยกันมากขึ้น เริ่มสนิทกันมากขึ้นเรื่อยๆ เว้นแต่ตอนที่เตี่ยคุณหนูออกมา ผมก็จะคุยน้อยลงไปโดยปริยาย ร้านทองของคุณหนูหยุดทุกวันพุธ พอถึงวันพุธผมเลยตัดสินใจถามคุณหนูขึ้นมาว่า วันหยุดคุณหนูไปไหนครับ คงนอนเล่นอยู่ในบ้านเนี่ยค่ะ ขี้เกียจออกไปไหน คุณหนูตอบด้วยท่าทีสบายๆ ผมยิ้มยิ้ม แต่ในใจอยากชวนเธอออกไปข้างนอกจัง แต่ความไม่กล้ามันกั้นไว้ มันเหมือนความรู้สึกว่า ดอกฟ้าดอกนี้ ผมคงเด็ดมาไม่ได้ มันยากเกินกว่าที่รปภอย่างผมจะเอื้อมถึง แต่เธอก็ถามสวนออกมาว่า แล้วออยไปไหนคะ ผมก็ไม่รู้จะไปไหนเหมือนกันครับ คงนอนเล่นที่บ้านสวนของผมครับ เราสองคนสบตากัน แล้วก็ยิ้มยิ้มออกมา เหมือนความในใจมันกักอยู่ ไม่สามารถสื่อสารออกมาเป็นคำพูดได้ วันหยุดนั้น ผมก็นอนเล่นที่บ้านสวน นึกถึงแต่หน้าเธอ หุ่นเธอที่ผิวเนียนสะอาดสะอ้านมากๆ คิดวนไปวนมาว่าดอกฟ้าดอกนี้คงยากเกินเอื้อมจริงๆ วันหนึ่ง คุณหนูบ่นขึ้นมาอย่างกังวลว่า จะทำไงดีเนาะวันเสาร์ที่จะถึง จะต้องไปจันทบุรี เพื่อคุยเรื่องธุรกิจ ซึ่งเตี่ยต้องไปทุกปี แต่ปีนี้เตี่ยไปไม่ไหว เตี่ยแก่ลงมากแล้ว ใจผมเต้นระรัว นี่แหละโอกาสทองของผม ผมเลยอาสาอย่างรวดเร็ว ผมขับรถให้ไหมครับคุณหนู จะได้ไม่เหนื่อยเวลาเดินทาง เธอบอกว่า เดี๋ยวปรึกษาเตี่ยก่อน เดี๋ยวจะให้คำตอบนะคะ ผมคิดในใจว่า โอกาสนี้เป็นโอกาสดีที่สุดที่จะได้ใกล้ชิดกับเธอ วันนั้นใกล้จะเลิกงานแล้ว เธอก็ยังไม่ให้คำตอบ จนผมคิดว่าคงยากแน่ๆเลย จนถึงเวลาปิดร้าน เธอก็เดินมาบอกผมว่า โอเคค่ะ เตี่ยอนุญาตแล้ว ผมดีใจอย่างบอกไม่ถูก วันเสาร์ผมแต่งตัวอย่างดีที่สุด เท่าที่ผมจะทำได้ แล้วไปรับคุณหนูที่หน้าบ้านของเธอ เธอออกมาด้วยชุดที่ทำเอาผมใจเต้นไม่เป็นจังหวะ ชุดที่น่ารักและเซ็กซี่ที่สุดในสายตาผม เธอใส่เสื้อรัดรูปแขนกุด ใส่กางเกงยีนส์ขาสั้นจุดจู เผยผิวอันขาวผ่องเนียนของเธอ คุณหนูหมวยยิ้มหวาน พร้อมหรือยังจะออย ผมตอบอย่างติดติดขัดขัดๆด้วยความประหม่า พร้อมครับคุณหนู เราเดินทางได้เลยครับ ระหว่างทางคุณหนูก็ไม่ได้ถือตัวเลย เราคุยกันไปเรื่อยๆอย่างเป็นกันเอง จนถึงจุดหมายที่จันทบุรี รีสอร์ทที่เราพักอยู่ที่เชิงเขาแห่งหนึ่ง บรรยากาศดีมากๆ วันรุ่งขึ้น คุณหนูต้องไปคุยธุรกิจ แต่เธออยากดูวิวบนเขา เลยชวนผมเช่ามอเตอร์ไซค์ขับขึ้นไปบนนั้น ระหว่างทางขึ้นเขาที่ค่อนข้างสูงชัน เธอเลยกอดเอวผมแน่นมาก ไออุ่นจากตัวคุณหนูมาสัมผัสหลังผมทำให้ผมรู้สึกดีมากๆ ไม่เคยรู้สึกดีอย่างนี้มาก่อนเลยครับ ยิ่งตอนเลี้ยวโค้ง แก้มของเธอก็มาสัมผัสกับไหล่ของผมทำให้ผมรับรู้ถึงความตัวหอมของเธอมากๆ บางจังหวะ ผมหันไปคุยกับเธอ แก้มของผมก็แตะกับแก้มของเธอ แต่เธอกลับไม่เคยอายหรือเบี่ยงหนีเลย จนถึงจุดชมวิวที่คนชอบแวะพัก เราจึงชวนกันมานั่งเล่นและถ่ายรูป คุณหนูพูดว่า พักก่อนเถอะออย เรามาไกลแล้ว ได้ครับคุณหนู ผมตอบ แล้วนั่งพักกัน คุณหนูมานั่งชิดกับผมมากๆ จนตัวเราสัมผัสกันอย่างรู้สึกได้ เธอพูดว่า ไม่ได้มาเที่ยวแบบนี้นานแล้ว อยู่แต่ในร้าน รู้สึกดีมากๆ เธอหันหน้ามาหาผม เส้นผมของเธอปลิวบังหน้าเธอ ผมเลยเอื้อมมือไป จับผมทัดหูให้เธอ เธอมองหน้าผม แววตาค่อนข้างไม่เหมือนเดิม ผมก็มองหน้าเธอ เราสองคนมองกันนิ่งๆ เวลาผ่านไปช้าๆ ทันใดนั้น เธอก็ยื่นหน้ามาหอมผมหนึ่งฟอด เธอพูดว่า มัดจำไว้ก่อนนะ เราหน้าแดงกันทั้งคู่ แล้วผมก็ตอบอย่างเขินๆว่า ได้ครับ ผมจะรอวันจริงนะครับ ขากลับคุณหนูกอดผมแบบเต็มๆ มันทั้งอุ่น มันทั้งดีอะไรอย่างนี้ แล้วก็ได้กลิ่นตัวหอมๆของคุณหนูตลอดทาง ผมจะไม่มีวันลืมโมเมนต์นี้เลย
หลังจากทริปจันทบุรี ผมกับคุณหนูก็สนิทกันมากขึ้น บางครั้งเวลาหยิบของให้คุณหนู มือก็สัมผัสกันบ้างเล็กน้อย แต่คุณหนูไม่เคยสะดุ้งหรือชักมือออก บรรยากาศในร้านระหว่างผมกับคุณหนูดีขึ้นมากๆ มีแต่รอยยิ้มและความเขินอาย วันหนึ่ง คุณหนูบ่นว่า สั่งครีมทาผิวมาไม่เห็นมาส่งสักที ครีมจะหมดแล้ว ส่วนใหญ่เด็กข้างบ้านผมชื่อแมน จะมาส่งที่ร้านคุณหนูเป็นประจำ ผมเลยพูดว่า เดี๋ยวผมถามแมนให้ครับ บ้านเราอยู่ใกล้ๆกัน ฝากด้วยนะจ๊ะ คุณหนูตอบ มาวันหนึ่ง ผมรู้ว่าเป็นวันเกิดของคุณหนู แต่ไม่รู้จะชวนเธอไปฉลองวันเกิดยังไงดี ได้แต่เก็บไว้ในใจเท่านั้น เพราะความที่ไม่กล้า สักพักหนึ่ง ได้ยินเสียงคุณหนูคุยกับเตี่ยว่า วันนี้วันเกิดหนู หนูขออนุญาตไปฉลองวันเกิดหลังปิดร้านแล้วนะคะ เตี่ยคุณหนูพูดว่า อ๋อ ก็ได้ แต่อย่ากลับดึกนักนะ คุณหนูยิ้มอย่างมีแลสไนเหมือนมีความลับอะไรบางอย่าง แล้วเธอก็หันมาสบตากับผม แต่ผมก็นึกในใจว่า อยากไปกับคุณหนูจัง แต่เธอคงไปกับเพื่อนของเธอ ในวันนั้นตอนใกล้จะปิดร้าน คุณหนูมากระซิบกับผมว่า วันนี้เราไปฉลองวันเกิดกันสองคนนะ ให้เธอไปเตรียมตัว แล้วค่อยมารับช่วงค่ำๆ ใจผมทั้งงงและติ้นแรงมาก วันนี้ผมจะได้เดทกับเธอในวันเกิดของเธอแบบเซอร์ไพรส์สุดๆ ผมตอบอย่างติดๆขัดๆว่า ครับ คุณหนู เดี๋ยวผมมารับนะครับ คืนนั้นเราเลือกร้านที่มีบรรยากาศดีมากๆ เรานั่งคุยกันหลายเรื่อง มีทั้งรอยยิ้ม มีทั้งความสุข จังหวะหนึ่ง ผมยื่นของขวัญให้เธอ เธอทำหน้าดีใจมาก แล้วก็แกะดู เป็นสร้อยพร้อมจี้สวยๆ เธอบอกว่า ให้ออยใส่ให้หน่อยได้ไหมคะ ผมตอบว่า ได้ครับ แล้วเธอก็หันหลังมาให้ผมใส่ให้ ระหว่างใส่ ผมรวบรวมความกล้า พูดสิ่งที่อยู่ในใจ ผมดีใจมากนะครับ ที่ได้มาฉลองวันเกิดกับคุณหนูสองคน คุณหนูคือคนพิเศษสำหรับผม คือคนที่ผมห่วงใย และคนที่ผมแอบชอบครับ คุณหนูหันมายิ้ม และจ้องตาผม มือเธอยื่นมาจับมือผมแล้วพูดว่า จำคำที่ออยพูดไว้นะ แล้วก็ห้ามเปลี่ยนใจอีก ถือว่าคำพูดนี้คือหลักฐานนะ เรายิ้มพร้อมกันทั้งคู่ คืนนั้นเราสั่งเบียร์มาดื่มกัน สามถึงสี่ ขวด จนเบียร์ใกล้จะหมด คุณหนูบ่นว่า ครีมที่สั่งไม่เห็นได้สักที ได้ถามน้องข้างบ้านให้ไหมคะ ผมเลยโทรไปถามแมน แมนบอกว่าครีมอยู่บ้านมัน ผมเลยบอกว่า เอาไว้หน้าบ้านพี่แล้วกัน เดี๋ยวพี่เอาไปให้คุณหนูเอง แมนตอบว่า ได้พี่ เดี๋ยวผมเอาวางไว้ให้ ผมหันมาคุยกับคุณหนูว่า ได้ครีมแล้วครับ แต่อยู่บ้านผม เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมเอาไปให้ครับคุณหนู คุณหนูแววตาครึ้มๆ หน้าแดงๆ จ้องหน้าผมแล้วพูดว่า ไม่ต้องหรอกออย เดี๋ยวคืนนี้หมวยไปเอาที่บ้านออยแล้วกันนะ
ผมนั่งงงอยู่ครู่หนึ่ง รู้สึกตื่นเต้นขึ้นมาทันทีว่า คุณหนูจะไปบ้านผมในยามค่ำคืนแบบนี้ จึงพูดว่า จะดีหรอครับคุณหนู มันมืดแล้ว เธอบอกว่า หมวยจะรีบใช้ มันขาดไม่ได้นะ ของเก่าก็หมดแล้ว พอเราดื่มกันเสร็จ เราก็พากันไปที่บ้านผม ได้เจอครีมวางอยู่หน้าบ้านผม แต่ในใจผมยังไม่อยากให้เธอกลับเลย เลยพูดขึ้นมาว่า เข้าไปดื่มชาร้อนๆสักแก้วไหมครับ จะได้หายเมา แล้วผมจะไปส่งบ้านให้ครับ คุณหนูตอบ ก็ได้สิจ๊ะ ผมเชิญคุณหนูเข้าบ้าน ให้เธอนั่งที่โซฟารับแขก วันนั้นคุณหนูแต่งชุดเซ็กซี่มาก ใส่ชุดเดรสสีขาวสั้นและแขนกุด เผยให้เห็นขาอันเรียวเนียนสวยของเธอ ผมชงชามาให้เธอ ตอนเธอรับชา มือเราได้สัมผัสกัน ต่างคนต่างจ้องตากันแล้วก็ยิ้ม เธอถามว่า อยู่คนเดียวเหรอจ๊ะออย ไม่มีแฟนอยู่ด้วยหรอ ผมตอบว่า ไม่มีหรอกครับคุณหนู ถ้าจะมีก็อยากได้แบบคุณหนูครับ คุณหนูยิ้มหวานๆแล้วพูดว่า ที่มัดจำไว้บนภูเขา ลืมหรือยัง ผมตอบว่า ไม่มีวันลืมครับ เธอย้ำอีกว่า ถ้าอย่างนั้น คืนนี้ก็ขอเป็นเจ้าของจริงๆเลยนะ เราจ้องหน้ากันพักใหญ่ๆ เธอโน้มหน้ามาใกล้ผม ระหว่างที่เรานั่งอยู่กันบนโซฟา ความรู้สึกเริ่มประทุขึ้น ทั้งผมและคุณหนู แรงดึงดูดของสองเราทำให้เราใกล้กันขึ้นเรื่อยๆ จนริมฝีปากเราแตะกันโดยไม่รู้ตัว เธอโน้มคอผมเข้าหาตัวเธอ ผมโอบกอดที่เอวของเธอ ร่างกายเราแนบชิดกัน ไออุ่นของตัวเราแลกเปลี่ยนกัน ผมสัมผัสผิวเนียนขาวของเธออย่างแผ่วเบา เธอสัมผัสหลังผมด้วยมืออันนุ่มนวล แรงผลักดันของเรารุนแรงขึ้น พร้อมอารมณ์ที่หยุดยั้งไม่ได้ เกินกว่าจะห้ามใจ มันรุนแรงจนถึงที่สุด จังหวะก็ค่อยๆเบาลง เบาลงเรื่อยๆ พร้อมเสียงครางก็เริ่มหายไป เหลือแต่เสียงลมหายใจอันแผ่วเบาของเราสองคน เรากอดกันนิ่งอยู่อย่างนั้น ผมอยากให้เวลาหยุดลงแค่ตรงนี้ พักหนึ่งคุณหนูเอ่ยขึ้นว่า ไม่เคยมีความสุขอย่างนี้มาก่อน เราจะไม่มีวันลืมคืนนี้นะออย ผมพูดว่า ผมก็จะไม่มีวันลืม และจะรักคุณหนูตลอดไป คืนนั้นเป็นคืนที่ผมได้เด็ดดอกฟ้าที่เคยคิดว่ายากเกินเอื้อมจริงๆ ความรักของเราเริ่มต้นขึ้นแล้ว แม้จะมีกำแพงเรื่องฐานะ และเตี่ยของคุณหนูที่เคร่งครัด แต่ผมมั่นใจว่าเราจะผ่านมันไปได้ด้วยกัน
ทราบไหมคะว่านางเอกของเรื่องทำไมผิวขาวเนียน เธอใช้ครีมทาผิวตัวนี้ค่ะ อีฟ ช่วยให้ผิวขาวกระจ่างใส ลดความหมองคล้ำ มีกลิ่นหอม ท่านผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ในตะกร้าที่ปักไว้ หรือในคำอธิบาย หรือในคอมเมนต์แรกในคลิปได้เลยค่ะ ช่องทางสนับสนุนช่องเรา และเป็นกำลังใจให้ทีมงานเราค่ะ ขอบคุณในทุกกำลังใจค่ะ